คือ
นายพันทหารม้าโจโฉ
คนที่ลอบสังหารตั๋งโต๊ะเหรอ
ข้าทำงานล้มเหลว
วีรกรรมหาญกล้าของท่านถูกเล่าขานไปทั่วข้ารู้สึกเลื่อมใสนัก
<laughs> พี่ชายคนนี้ ถ้าไม่เคยได้ยินชื่อของพวกเขาแล้วเคยได้ยินชื่อโจโฉไหม
โอ้ชื่อเสียงท่านใครๆก็รู้ทั้งนั้น
แต่ก่อนที่ข้าจะลงมือก็เหมือนกับพวกเขาเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเลย
ครับ
เจ้าจะรู้ได้ไงว่าคนต่ำต้อยในวันนี้อาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวันหน้าหรือเปล่า
เออก็
ถ้าอนาคตวันหน้าพวกเขาโด่งดังไปทั่วจริง เจ้าจะรู้สึกเสียใจที่ดูหมิ่นโดยไม่ดูตาม้าตาเรือหรือเปล่า
เออเออเออท่านพูดถูกแล้วต้องขออภัยด้วย
ท่านทั้งสาม จงตามเข้ามา
ขอบคุณท่านมาก
ทั้งสามท่านเชิญ นายพันทหารม้าโจโฉ